ครับครับ
คือไม่ได้เคยคิดถึงเรื่องท่านเลยก็ไปนั่งคิดว่าสมัยเราเป็นนักเรียนกับท่านท่านก็ไม่เคยดุ
ครับ
มีอะไรก็พูดดีๆหมด
อ๋อ
และอารมณ์โกรธใครก็ไม่ปรากฏ
ครับครับ
ใช่ไหมแถมไม่เป็นหมอดู จะได้คิดเป็นหมอดูจริงๆเหมือนมันตั้งแต่ไอ้มันหยิบมือปั๊บไม่ทันดูเส้นทายเลย
อ๋อ
แต่ใครไม่ให้ดูไม่ได้นะ
ครับครับ
ถ้าอยากดูดูเอง
ครับ
ชอบใจใครเอามือไหม พอหยิบมือปั๊บพูดเลยไม่ต้องดูเส้น
อ๋อ อ๋อแบบตำราหลวงพ่อจงวัดต่างนะ
ใช่ใช่ใช่
สิทธิการิยะนะอ๋อสูตรเดียวกัน
ใช่ใช่ สิทธิกริยะนะ
อ๋อครับครับ
เรือของกำนันมาถึงบ้านแล้ว <laughs> ไหนตำรานะแจ้วอ่านนะสิทธิกริยะว่า
ครับครับ
ไอ้เมียเขามาดู มันผิดเวลาเลยไปซื้อยาเส้นที่เหนือใช่ไหม
ครับครับ
มันควรจะมาแล้วถ้า2-3 วันแล้วมันช้าไป
ครับ
แกให้พระจงดูแต่ก็นั่งที่นั่นสิทธิกริยะว่าเฉย
อ๋อ
เวลานี้ปรากฏเรือกำนันมาจอดที่หน้าบ้านแล้ว
โอ
เราไอ้กำนันนั่นมันเก่งจริงๆเอามาอ่านบ้างไม่มี
้ ครับครับ
อ่านว่าไอ้ตรงไหนครับเมื่อกี้ฉันอ่านมันมีนี่ <laughs> ตาเราสู้ตาท่านไม่ได้
ครับครับ ครับเดี๋ยวพ่อขอย้ำนิดนึงว่า